สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่เขาได้บ้านพี่น้อง
นะมาขอมาหน่อย
เพิ่นเอิ้นโทรเอิ้นเอี่ยโทร
นี่หลับยังมา
เทโทร <laughs> เอี่ยโทรมากินหมาหน่อยพะนะว่า
หลายก็มันแสบพะนะเพราะว่ามันคือสิจ้อยหลายแต่
คันอยากหมาหน่อยก็มากินหมาหน่อยเด้อสันยายรัตมัดหมี่ได้อยากหมาหน่อยเลยเขามากิน
มาแซ่บแซ่บ
หมาหน่อยพี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้องมามา
หมาหน่อยเขาเอิ้นว่าหมาหน่อยพี่น้อง
ยาเย็น
หมาหน่อยมิแต่บักทั่ว
<laughs> ใส่หลายเนี่ย
อ้าว
ใส่หลายโปด
เออ
อะไรยาย
มามามากินน้ำกันพี่น้อง หมาหน่อย เจ้าเคยเห็นหมาหน่อยบ่แกงหน่อไม้กับแก้วบองกับหมาหน่อยพี่น้อง
นี่จะเอา
อาหารแบบบ้านๆหน้าๆเนี่ยพี่น้องมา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  กินน้ำกัน
สดไว้มันสิเป็นโต
ผู้ใดกินซาผู้ใดกินซามันสิเป็นโตเต้นออกจากซ้ำก่อนเด้อหมาหน่อยเด้อ
อะไรมาหมดเลย ยายจ้อยเหรอบ่ได้กินน้ำมู
<laughs> มามาพี่น้องมามากินหมาหน่อยกินหมาหน่อยแซ่บแซ่บพี่น้อง
ยาเย็นยาเย็น
อุ้ยกับเมียนมาหน่อย
แจกมาใหม่
มีหมักเขียมีหมักเขียมีหมักถั่วมี
เอิ่นตาบินนะเปียง
ผัก
อืม
เออ
ตาบินนะ
ไปหาดู
อืม
ตาอยู่เงียบนั่นล่ะ